บึ้มคนแล้วทรงพลัง ระบบสุดแปลกใน Red Dead Redemption 2 และหลายเกมจะมีการเพิ่มความยาวหลอดพลังชีวิต ที่ทำด้วยการตามหาไอเทมลับ หาทรัพยากรพิเศษ เชื้อเชิญให้ผู้เล่นสำรวจ แถมให้รางวัลผู้เล่นไปในตัว แต่ใน Red Dead Redemption 2 การอัปเกรดหลอดพลังจะทำด้วยการเก็บแต้ม XP จากกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง การล่าสัตว์ ตกปลาหรือว่าต่อยคน จะเป็นการอัปเกรดพลังชีวิต ประมาณว่ากิจกรรมที่ใช้แรงร่างกายก็แข็งแรงขึ้น การวิ่ง การเดินขึ้นเขา ก็จะเป็นการอัปเกรด stamina ตรงตัวยิ่งวิ่งปอดก็ยิ่งแข็งแรง การยิงศัตรูเก็บไอเทมพิเศษ ช่วยงานในแคมป์หรือว่า craft item ก็จะเป็นการอัปเกรด Dead Eye อารมณ์เหมือนได้ทำอะไรที่ใช้สมอง ประสาทก็ไวขึ้น ทุกอย่างดูมีเหตุผล แต่มีอันหนึงที่ไม่มีเหตุผลเลย คือถ้าคุณฆ่าคนด้วยระเบิดหนึ่งศพจะให้ XP พลังชีวิต 20 แต้ม เยอะกว่าการทำกิจกรรมทุกแบบ คือถ้าคุณไปเจอแคมป์โจรนั่งกันอยู่ 5-6 คนปาไดนาไมต์ทีเดียว หลอดพลังชีวิตอาจจะเพิ่มทันที นี่คือวิธีปั๊มหลอดพลังชีวิตที่เร็วที่สุดและพิลึกที่สุด ระเบิดคนแล้วแข็งแรง ตรรกะบ้าอะไรของเกมนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน